ที่เขาเอาโค้กใส่ในแก้วแล้วก็มีครีมที่มีสนิมอยู่ข้างในทุกคนอ๋อมันกำลังจะกัดก่อนแล้วก็อ๋อ ทุกคนครับกลายเป็นกลายเป็นของใหม่ทุกคนโอ้ทุกคน วันนี้ผมมีคลิปใหม่ทุกคน เขาบอกว่าถ้าเรานะฮะดาเอาพวกสนิมนะพวกตะปูสนิมมาดูนะนี่เนี่ยพวก
อะไรที่ขึ้นสนิมแม่เหล็ก
เนี่ยเอาไปแช่กับโค้กนะพอออกมาเนี่ยคือคราบของสนิมเนี่ยมันจะหายไปเลยได้คิดว่ามันมันออกปะ
นิม มันออก
ทำไม
เพราะว่าโคกมันกัดกร่อน
ผมว่ามันเป็นไปได้สามสองหนึ่งมา โอ้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าพรุ่งนี้จะกลายเป็นครีมใหม่หรือเปล่าไป มาทุกคนสามสองหนึ่งมาทุกคน
จี้ <laughs> เดากว่าเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกอันหนึ่งนะ เหมือนมันขาวขึ้นป่ะนะ แรกๆผมจะเอาแบบแขนไปแช่แล้วจะได้ขาว
อันนั้นบ้าเลย